สวัสดีครับวันนี้อยู่กับแฟนเพจถ่ายเล่นๆ ช่อง YouTube ถ่ายเล่นๆ และทอเรซิ่งช็อปอะไรออนไลน์นะ วันนี้จะมาดูช่างดำ เช็คดีๆนะ สตาร์ทไม่ติดไฟหน้าจอไม่ขึ้น จะนำลงใส่ดีเลย์เก่า ไฟหน้าจอไม่ขึ้นนะครับ อันนี้ลองจำดูนะ สรุปแล้วเป็นที่ดีเลย์เสียนะครับ เราช่างดำ ให้ช่างเก่งสั่งอะไรนะครับ หาสาเหตุเจอแล้วครับ PCX หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ เดิมๆไร้ข้าง กรุย
มีอะไรเล่น
ได้อาจารย์ต้องต้อง
ไม่มีอะไรเล่น อยากเล่น
สรุปข้อเท็จจริงแล้วดีเลย์เสีย
ไม่เล่นตรงนี้หรอ
ล้อเป็นของโยโก แต่งแบบเรียบๆนะครับไม่มากมาย
ไหนเกี่ยง
อะไร
ไหนกาว
กาวอะไร สายกาวไม่ลงเหรอ
สายมันสายมันไกลน็อตมันไกล
มันเป็นยังไง
น็อตไม่เนี่ยน็อตเนี่ยน็อต จำสายกาว มันไข่หรอน่าจะเขาเคยรื้อมา มันเลยหลวม
ช่างดำบอกว่าคันนี้เคยถอดสายกามานะครับ น็อตมันคลายออกนะครับ
เอ๋บอกว่าซื้อมาติดตัว
เลยมันติดติดดับดับนะครับ
แต่เอาตัวยางไปออก ซื้อใหม่เลยเปลี่ยนใหม่สองตัว
ข้อสรุป
อันนี้ดีๆเลย
สายดินไม่ค่อยลงกาวเท่าไหร่นะครับ ดีเลย์มันพังนะครับ นี่เป็นงานปั้นเว็บร้อยยี่สิบห้านะครับ
ก็พูดภาษาไทยก็ได้
โครงเพิ่งทำสีใหม่นะครับ เอาล้อเก่ามาวางใส่ก่อนนะครับ โช้คหลังว่าแกสซี่ ดุมหลังเป็นของ เรียบร้อยยี่ห้านะครับ อามงานสร้างนะครับ ยูบ็อกนี่น่าจะสั่งมา อันเก่านี่ เดี๋ยวเราจะขอฝากเป็นคลิปเป็นเพียงเท่านี้ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับ ทางเพจถ่ายเล่นๆและช่อง YouTube ถ่ายเล่นๆทอร์ซิ่งช็อปอะไรออนไลน์นะครับช่อง YouTube นะครับ